สายทานศรัทธาหลั่งไหลเข้าสู่วัดพระธาตุผาเงามายาวนาน และที่ทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นที่แสวงบุญประจำของพุทธศาสนิกชน ทั้งในละแวกใกล้เคียงและจากทั่วทุกแห่งของประเทศ ก็เนื่องด้วยความศรัทธา ทั้งต่อพระธาตุผาเงาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองเชียงแสน และพระพุทธยานมุนี ครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ 4 เจ้าอาวาส ซึ่งเป็นผู้ให้ทั้งปัญญาและอาชีพแก่ญาติโยม
อย่างพุทธศาสนาที่เพิ่มงานที่จะส่งเสริมทางด้านวินัยของพระด้วยการเอาพระสงฆ์ทั้งหลายทั่วประเทศเนี่ยมา ปฏิบัติธรรมที่นี่ทั่วประเทศนั้นเนี่ย60 กว่าจังหวัด พระสงฆ์ที่มาตรงนี้ก็จะมีการเข้าอยู่ปริวาสกรรมและปฏิบัติธรรม
นอกเหนือจากศาสนกิจที่มีอยู่ตลอดทั้งปีแล้ว การรื้อฟื้นคืนชีวิตให้ผ้าตีนจกเชียงแสนที่หายไปเกือบ 300 ปีกลับคืนมา จนนำมาสู่การตั้งพิพิธภัณฑ์ผ้าทอล้านนาเชียงแสน ภายในบริเวณวัดพระธาตุผาเงา ก็คืออีกหนึ่งผลงานชิ้นสำคัญ
อย่างผ้าตีนจกเชียงแสนอย่างนี้พวกนี้จะเกี่ยวข้องกับเชียงแสนมันไม่มีอยู่ในเชียงแสนหายไปกับผู้คนคนเขาอพยพไปในรัชกาลที่หนึ่งนั่นก็เลยเป็นเรื่องเหตุที่ว่าจะต้องมาฟื้นเริ่มต้นคือสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา สร้างพิพิธภัณฑ์ผ้าทอล้านนาเชียงแสนหาพวกผ้าลวดลายพวกนี้พิพิธภัณฑ์มันก็เหมือนบ้านคนโบราณเนี่ยเอาจำหน่ายเลยจำหน่ายแล้วให้คนที่เขาอยู่ในถิ่นเนี้ยเชียงแสนคนเชียงแสนคนเชียงรายได้เอาไปใช้เป็นกลุ่มแล้วก็เป็นการเผยแผ่พุทธศิลปะ ของที่นี่ด้วย
ท่านเจ้าคุณนี่เนาะเปิ่นเป็นคนสนับสนุนเปิ่น เป็นคนอยู่เบื้องหลังที่ปรึกษาของเฮาของกลุ่มแล้วบัดเดี๋ยวนี้เปิ่นเฮาก็อยู่มาเมินแล้วเปิ่นก็ว่าเฮาพออยู่ได้เก่งของแล้วคือว่าอย่างก็จ้างขึ้นของแล้วเปิ่นก็เลยปล่อยอยู่ข้างหลัง
การที่ท่านอยากให้ท่านก็ให้ด้วยใจรักให้ด้วยใจศรัทธาให้ด้วยความบริสุทธิ์จริงใจ เท่าที่ให้ได้กับไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสญาติโยมที่มีความเดือดร้อนเข้ามาหาท่านถ้าท่านช่วยเหลือได้ท่านก็เต็มใจช่วยแล้วก็ไม่หวังสิ่งตอบแทน
ความเสียสละเพื่อส่วนรวมของพระพุทธยานมุนี และบารมีของพระธาตุผาเงาที่ชาวบ้านหลั่งไหลเข้ามาสักการะอย่างไม่ขาดสายทำให้ประเพณีพิธีกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมหลายอย่างได้รับการรื้อฟื้นคืนมาอีกครั้ง
คือคนที่ฟื้นฟู ในประเพณีต้องมีใจที่จะทำต้องสละต้องไปลงมือและเข้าใจของเขาเข้าใจในวิถีชีวิตของคน สร้างศรัทธาให้เขาด้วย ต้องเอาจริงเอาจังด้วยถึงจะทำได้ฉะนั้นต้องเสียสละทั้ง ทรัพย์ทั้งเวลาทั้ง ความคิดความรู้ แนะนำต้องประสานตัวเชื่อมตลอดเวลา จะเริ่มปลูกในวันนี้อนาคตต้องได้ผลแน่นอนที่ได้ผลมันจะได้ผลน้อยได้ผลมากนั่นก็อยู่ที่การเราจะเข้าไปบำรุงดูแลรักษา
นับแต่เข้าสู่ร่มกาสาวพัสเมื่อ 30 ปีก่อน พระพุทธยานมุนียังคงมุ่งมั่นในการเป็นสาวกที่ดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นผู้ให้แบบไม่มีเงื่อนไข ด้วยการปฏิบัติชอบ การเสียสละ และวิสัยทัศน์ที่ดี ซึ่งนี่เองทำให้ท่านเป็นที่ยอมรับทั้งของสงฆ์และฆราวาสมากมาย รวมถึงสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาที่ยกย่องให้ท่านเป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านปรัชญาศาสนาและประเพณีรุ่นที่ 4 ปีพุทธศักราช 2548